สวัสดีครับ พบกับผม olarn อีกครั้งครับ วันนี้ก็อยากจะมาเน้นย้ำนะครับผมเรื่องการทำประกันภัยพรบว่ามันดีอย่างไรทำไมถึงต้องทำประกันภัยพรบนะครับท่านเสียเงินเพียงหลักร้อยคุ้มครองหลักแสน ถ้าผมให้ท่านเลือกนะครับระหว่างจ่ายเงิน ห้าแสน กับจ่ายเงินซื้อประกันภัยพรบรถยนต์ถ้าเป็นรถเก๋งประมาณหกร้อยกว่าบาท ท่านจะเลือกอะไรครับ แน่นอนว่าท่านต้องเลือกจ่ายเงินหกร้อยกว่าบาท ดีกว่าที่จะไปจ่าย ห้าแสน ถูกต้องไหมครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากเราไปทำประกันภัยพรบแล้ว เราจะได้อะไรครับ ท่านจะได้กรมธรรม์ครับผม อันนี้คือกรมธรรม์พรบนะครับอันนี้แบบเก่ามันจะมีแถบโฮโลแกรมนะครับ รุ่นใหม่ๆจะไม่มีโฮโลแกรมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับกรมธรรม์พรบสิ่งที่ท่านควรทำคือ หนึ่ง ตรวจสอบว่า ชื่อนามสกุลที่อยู่ถูกต้องไหม และ สอง ทะเบียนรถและเลขตัวถังถูกต้องหรือไม่ อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก เพราะหากทะเบียนรถผิด เลขตัวถังผิด เวลาท่านไปเคลมมันจะก็จะเกิดปัญหานะครับ ทางที่ดีควรจะตรวจสอบ และอีกจุดหนึ่งที่ควรเน้นย้ำนะครับ วันคุ้มครอง เช่นหากวันนี้นะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านไปทำประกันภัยพรบกับตัวแทนหรือว่าในหน้าหรือบริษัทประกันภัยที่ใดๆก็แล้วแต่ เขาจะออกเอกสารหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัยพรบให้ท่าน โดยระบุวันคุ้มครองว่าคุ้มครองวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วจะระบุเวลาที่ทำด้วย ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้านหลังจะระบุเวลาหมดว่าหมดเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น เพราะฉะนั้นนะครับผม หากเราไม่ได้ทำประกันในปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น สอง ปี สาม ปี สี่ ปีก็แล้วแต่ เราจะไม่ต้องไปเสียค่าทำประกันในส่วนที่ผ่านมาแล้ว ประกันภัยหรือว่าตัวแทนเขาจะทำโดยคุ้มครองณวันปัจจุบันที่ท่านมาซื้อประกันภัยนะครับผม เหตุที่ต้องทำก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับผมว่าเบี้ยประกันหลักร้อย คุ้มครองหลักแสน แน่นอนว่าท่านไม่อยากเสียเงิน ห้าแสน หากโชคร้ายไปเกิดเหตุ ชนคนเสียชีวิต ท่านอยากจะจ่ายเงินแค่ หกร้อย กว่าบาทเพื่อให้บริษัทประกันภัยคุ้มครองนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ก่อนขับรถตรวจสอบว่ารถมีประกันภัยหรือไม่ ถ้าไม่ใช่รถของท่าน เป็นรถของเพื่อนท่านไปยืมมาหรือรถของคนในครอบครัวท่านควรจะตรวจสอบเอกสารนะครับ หน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัยพรบว่าท่านมีหรือไม่นะครับผมดูในลิ้นชักรถหรือว่าถามเจ้าของรถนะครับผมหรือถามผู้ดูแลรถ เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สินของท่าน วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมาก็คือหน้าตารางกรมธรรม์พรบของบริษัทมิตรแท้ประกันภัยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หากเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ